แม้ว่าวันนี้นักข่าวจะถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะ กรณีที่คุณไพศาลพืชมงคลได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กคือคุณไพศาลเนี่ยอ้างว่าคุณทักษิณ เอ่ยชมคุณอนุทินว่ามีความจริงจังจริงใจ นะสนิทสนมไว้วางใจพิเศษกับนายกนะช่วยงานรัฐบาลได้อย่างดี นักข่าวไปถามคุณอนุทิน คุณอนุทินตอบว่ายังไงฮะวันนี้
ยังไม่เจอท่านเลย เจอท่านครั้งล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวถามอ่ะที่ตอนนั้นถามได้ทานข้าวไหมก็ วันที่ 11 เมษายนก่อนสงกรานต์นะครับนี่เดือนกว่ายังไม่ได้เจอท่านเลยภารกิจแต่ละฝ่ายก็เยอะแล้วกราบขอบพระคุณนะถ้าท่านได้พูดเช่นนั้นจริงแต่ว่าขอยืนยันว่าสิ่งที่ถ้าเป็นตามข่าวที่ลงนะครับอันนั้นเป็นข่าวจริงเลยครับผมตั้งใจทำงานกับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารทุ่มเทสุดหัวใจเพราะว่าเห็นใจท่านท่านทำงานท่านทุ่มเทเสียสละและท่านเป็นหัวหน้า ของรัฐบาลที่พวกผมสังกัดอยู่ในวันนี้เพราะฉะนั้นผมเรื่องงานนี่คือส่วนของการบริหารผมเต็มที่ไม่มีอะไรซ่อนเร้นมีแต่แว่นตาไม่มีมีดนะฮะ
คุณทักษิณเดี๋ยวชมหัวหน้ามั่งเดี๋ยวเหน็บมั่ง
ส่วนใหญ่ชมนะ ส่วนใหญ่ชม
หัวหน้าเป็นคนเลยรักหรือเปล่า
<laughs> ถามเรื่องงานโอเคพอแล้ว
ก็เป็นความสัมพันธ์แบบตบจูบหรือเปล่านะเดี๋ยวชม เดี๋ยวก็เหน็บนะอันนี้คือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พรรคเพื่อไทยพรรคแกนนำพรรคภูมิใจไทยพรรคเสียงรองลงไป
ค่ะ
ความสัมพันธ์ของสองพรรคเนี้ยเป็นหลักว่ารัฐบาลจะ อยู่ยืนยาวแค่ไหนอย่างไร
ค่ะ